คุณกิตครับ เรามาคุยกันแบบนักเล่นคุยกับนักเล่น
ครับ
นะครับ เราเล่นเครื่องเสียงมาเนี่ย มีอุปกรณ์ accessory อุปกรณ์เสริมหลายอย่างเลย
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ล้วนมีผลต่อเสียงหมด
ครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นอุปกรณ์เสริมก็ตาม อุปกรณ์เสริมอย่างหนึ่งที่หลายท่านนักเล่นให้ความสนใจ
ครับ
แล้วก็มีให้เลือกใช้งานกันเยอะมากเลย
ครับ
คืออุปกรณ์ประเภทตัวรอง
ครับ
นะครับทำไมเราต้องใช้ตัวรอง แล้วที่สำคัญคือ เครื่องเสียงที่เขามีมาเนี่ยเขามีตัวรองของเครื่องของเขามาเนี่ยมันไม่ดีเหรอ
อืม อืม
หรือว่ามันวางอยู่ดีๆของมันเนี่ยทำไมเราต้องเอาอะไรแหลมๆหรือว่าอะไรเงี้ยไปรองให้มันเขย่าเล่นเนี่ย
อืม <laughs>
อ่า เพราะอะไรครับ
อ่ะ เพราะว่าทุกสิ่งมีผลต่อเสียง
อืม
ถาม
ผ่านจริงครับ
<laughs> จริง
อากาศในห้องยังมีผลเลยครับ อากาศเย็นกับอากาศร้อน
อากาศร้อน ความชื้นสัมผัสเงี้ย อ่ะ ทีนี้ไม่เป็นไร เราก็จะข้ามขั้นตอนว่าอุดมคติคืออะไร
ครับ อ่า
เราจะกลับมาอยู่กับความเป็นจริง
ถูกต้อง
ถ้าเมื่อเราพูดถึงเรามีเครื่องเสียงสักชุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็มีชั้นวาง ไม่ว่าชั้นวางจะออกมาเพื่อ audio grade
อ่า
หรือชั้นวางแบบ
ทั่วๆไป
ชั้นวางตู้ไม้อีเกีย
<laughs> ครับ
ตู้ยางพารา นู่นนี่นั่นก็ว่าไป
ครับผม
ใช่ไหม แล้วเราก็วางไว้
ครับ
เราก็ set up ขึ้นมา
อืม
เราก็มักจะได้ยินเสียงที่เกิดจากผลองค์รวมทั้งหมด ทั้งหมด
อืม
พื้น พรม อุปกรณ์จูนเสียงเพดานธรรมดาไล่ไปหมดเลยอ่ะ
ละ ไล่ขึ้นไปทั้งหมด ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้วมันก็คือผลรวมๆมาแหละของอันนั้นทีนี้เราฟังเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
บางครั้งเราอาจจะพึงพอใจเสียงแล้ว
อ่า
ก็โชคดีไป
ครับ
ถ้าเกิดเราฟังปุ๊บ มันทึบๆอยู่มันเกิดอะไรบ้างนิดนึงนะ
มันขาดอะไรนิดนึงอ่า
แล้วสมมติว่าเราก็ไปไล่เรื่องเบสิกหมดละ
อ่ะ
เช่นสายไฟคุณภาพดีแล้วลำโพง สายลำโพงขนาดใหญ่พอ
ครับ
ส่งกระแสไม่อั้น
ครับ
มาเรื่อยๆจนกระทั่งเราจะพูดถึงพวกการลองเครื่องละ
อ่า ครับ
อ่ะ เราก็ต้องเข้าใจก่อนอื่นว่าโดยปกติเครื่องมันอยู่บนกับพื้นผิวอันไหน
ครับ
ก็จะมี character ของเสียงแบบนั้นอยู่ส่วนหนึ่ง
จริงครับ
เช่น เอ่อ ชั้นวางของเราเป็นไม้ที่โยกเยกงอนแง่น
<laughs> ครับ
เคาะไปดังป้องป้อง
ปังปัง
ใช่ไหม เสียงก็จะรู้เลย มีความป้องป้องเกิดขึ้น
อ่า ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ วิธีแก้เหล่านี้คือมันจะต้องไปดูพวกเรื่องเกี่ยวกับการตอบสนองของอุปกรณ์ เช่น ถ้าพูดถึง เอ่อ อันนึงที่ผมเจอ
ครับ
ตอนไปโรงงานวิลสันเขาจะเอาวัสดุต่างๆมาเคาะให้ดูเลย
ครับ
ว่าวัสดุเนี้ยเข้าไปปุ๊บแล้วเรามาดูอ่ะมันจะเป็นกราฟมันจะบอกว่าไอ้วัสดุเนี้ยมันจะมีความถี่นี้โด่งขึ้นโด่งขึ้น
อื
ไอ้ความถี่เหล่าที่โด่งขึ้นอ่ะคือเป็นการส่วนเสริมเสียงของตรงนั้น
ม ครับ
นะครับ ดังนั้นการที่เราสามารถจะกำจัด หรือผลของการ resonance
ครับ
การสั่นสะเทือนที่ความถี่ใดความหนึ่งที่เราฟังแล้วรู้สึกไม่ชอบเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องหาตัวอะไรที่เขาเรียกว่า isolate มัน
อืม
แต่ตัว isolate มันก็มีเสียง
ใช่ มีบุคลิกของเขาอยู่เหมือนกัน
มีของเขาเหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจกับ
ครับ
บุคลิกของเขาว่าเป็นไปในทางที่เราต้องการหรือเปล่า
อืม
ส่วนใหญ่ผมก็จะเจอว่าเอ่อบางงานเนี่ยเรา เสียงมันอาจจะแบบทึบๆมัวๆเกินไปแล้วจริงๆนะ
ครับ ครับ
ร้อยละแปดสิบที่ผมเจอเนี่ย ทึบมัวไม่แม่นไม่ชัด
ปลายแหลมไม่ ไม่ทอดยาว
ไม่ทอดยาว
ครับ
ซึ่งพวกนี้เนี่ย ก็มักจะเป็นลักษณะของตัวรองอย่างเช่นพวก Source Cone Nordost ใช่ไหมฮะซึ่งมันจะเป็นลักษณะของ
ใช่ครับ ครับ
ไม่มียาง
อ๋อ
ไม่มีการ damp
ครับ
นะครับมันจะเป็นลักษณะของแท่ง
อืม
เหล็กโลหะ
ครับ
นะฮะข้างในเนี่ยเราจะเห็นเป็นลูกบอล steel แล้วมีโครงสร้างหนึ่งที่มันมาถึงตัวเนี้ย ที่เป็นการ isolate
ครับผม
นะครับ
อืม
ซึ่งมันก็จะทำให้เสียงที่มันมัวมัวมนมนเนี่ยมันกลับมาสดมีชีวิตชีวาขึ้น
อื
เราไม่ได้บอกว่าหามันกลับไปเป็น
ม
neutral แบบแฟนนะ
อา ๆครับ
แต่จากเดิมที่มันอาจจะทำให้พลังงาน energy มัน loss มันหายไป
ครับ
มันก็ดึง energy ที่หายอ่ะกลับขึ้นมาให้ได้มากที่สุดมันไม่มีตัวรองตัวไหนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันก็แบบว่ามีรุ่นที่แบบดี
อือฮึ
ดีขึ้นดียิ่งกว่าแต่
ครับ
perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังหายากเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตัวรองเนี่ยก็จะเริ่มมีหลายราคาละ
อา ครับผม
ตั้งแต่หลักพัน
ครับ
หมื่น
อืม
แสน
อืม
ล้านนี่ผมไม่แน่ใจนะแต่เหมือนจะเคยได้ยิน
<chuckles> ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งมันก็คือเป็นการจัดระเบียบแหละว่าจะให้เสียงจากเดิมที่เคยตั้งอยู่บนอย่างเช่นตู้ไม้ที่แบบมีความหนาแน่นน้อยมีกลวงมันก็จะมีความทึบๆโน้ตไม่สดใสไม่มีเนี่ย
ครับ
พอมาลองตัวนี้ปุ๊บซึ่งมีความ แน่นของความมั่นคงของเสียงแล้วเวลาเคาะไปเนี่ย เสียงไม่ใช่แดมอะเสียงมันมีความกังวานมีความหนักแน่น
ครับ
มันไม่กิ้งนะสังเกตแต่มันเป็นความแน่น
คือ มันไม่ใช่เสียง dead
ใช่
แล้วมันก็ไม่ใช่เสียงที่มัน
กล้อง
ก้องของโลหะที่มันบาง เงี้ยไม่ใช่
ใช่ใช่
ครับ
เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ว่าพอเอาเครื่องเหล่านั้นมาวางอยู่บนพวกเนี้ย
ครับ
ก็จะช่วยส่งเสริมทำให้เสียงเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นผมใช้คำพูดอย่างนี้ดีกว่า
อา ครับ
จากเดิมที่มันไปอยู่ในที่แบบงงงแงงแงง
ที่มันแบบ มันอาจจะไม่มีน้ำหนัก อะไรเงี้ย อาจจะให้ตัวได้
อ่าใช่
อะไรเงี้ยอืม
อ่ามันก็จะมีความมั่นคงมากขึ้น
ครับ อาครับผม
ก็เป็นทำให้เสียงดี
ครับ
ทีนี้คนก็จะงงว่าเสียงมันดีได้ยังไง
อา
มันก็จะมีอยู่สำหรับผมมีสองแบบหนึ่งคือเสียงที่เกิดจากทางอะคูสติกหรือเชิงกล
ครับ อืม
เช่นเเสียงที่ตกกระทบกับแผ่นโลหะเหล็กออกมาปุ๊บมันก็จะมีความใสกังวาน
ครับ
ในขณะที่เสียงบางเสียงที่แบบไปตกกระทบกับพรมหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีความดูดเสียงไปก็มีความ
ครับ
soft ลงหรือ dead ขึ้น
อา
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราเอาพวกนี้ไป
ครับ
เครื่องอ่ะบางเครื่องเวลาเราเคาะแป้งแป้งแล้วเราเอาพวกนี้ไปลองปุ๊บเนี่ยเราเคาะใหม่เนี่ยเสียงเปลี่ยนนะ
อือฮึครับ
นั่นก็คือความเป็นตัวตนของเขาที่แบบเสียงทางด้านอะคูสติกที่มันสะท้อนตัวมันอะเปลี่ยนละหนึ่ง
อืมใช่ ใช่ครับ
สองคือเรื่องทางไฟฟ้า
ครับ
คือแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมีผลต่อเสียงสัญญาณไฟฟ้า
ครับ
ถ้าเกิดใครเคยเห็น การทดสอบบางอย่างที่แบบว่าเขาเอาเครื่องมาแล้วเคาะเนี่ยเราสัญญาณออกทาง scope เนี่ยมันจะเห็นเป็นพิวๆตามเลย
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวพิสูจน์หนึ่งว่าแรงสั่นสะเทือนเนี่ยที่มันเข้าไปถึงตรงนั้นเนี่ยกว่าจะทำให้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
อือฮึ ครับ ครับ
ดังนั้นการที่แรงสั่นสะเทือนอยู่ใน เขาเรียกว่าขอบเขตที่เราควบคุมไว้อยู่อะ
ครับ
เราก็จะสามารถพอที่จะกำหนดเสียงได้
อืม
ไม่ว่าเราจะ isolate ให้เสียงมัน linear ขึ้นแฟลตขึ้นหรือจะทำให้มันไปเด่นที่เสียงใดเสียงหนึ่ง
ครับ
นะครับ ซึ่งไอตัวรองเหล่านี้เนี่ย เมื่อมันเป็นลักษณะที่เป็นโลหะแล้วเนี่ยเราค่อนข้างจะคาดเดาได้ว่ามีความกังวาน
อือฮึ
ของเสียงที่ดีขึ้นความสดใสของเสียงที่ดีขึ้นและนั่นมักจะเป็นสิ่งที่ system ต่างๆอ่ะ หายไป
อืม
นะครับ
และต้องการ
ใช่ซึ่งสิ่งเหล่านี้ สำหรับผมนะคุณต้องไปทำสิ่งอื่นให้เสร็จก่อน
ครับ
ก็คือการตั้งลำโพงให้ถูกต้องทำให้ได้เสียงที่โฟกัส
ครับ
เสียงที่แม่นยำ
คือจัดการเงื่อนไขปัจจัยทางหลัก ๆ เนี่ยให้ถูกต้องก่อน ระบบไฟหรือว่าเครื่องเคิ่ง
ใช่
อะไรเงี้ย พร้อมก่อน
ใช่ setup setup เนี่ยสำคัญก่อนว่าให้มันแม่น
อืม ครับ อืม
แล้วก็สามารถแบบเราไปใส่ปุ๊บเห็นผลที่ดีขึ้นได้
ครับ
แต่ก็มีเครื่องรองบางประเภทที่แบบว่า setup ที่ไม่แม่น
อืม
แต่เอาพวกรองเนี่ยเข้าไปแล้วฟังดี
อา
ซึ่งพวกนี้มักจะเป็นพวก damp
อืม
นะครับเพราะว่าการที่ทำให้เสียงกลางแหลมกลางสูงไตสูงเนี่ย
ครับ
มันถูกกดลงปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เรารู้สึกรำคาญน้อยลงถ้าเกิด setup ไม่ลงตัว
ดูเหมือนฟังสบายขึ้นแต่มัน
ใช่
มันขาดไดนามิกขาดรายละเอียด
มัน ขาด dynamic ใช่ซึ่งถามผมว่ามันดีไหมมันก็จะดีกับ
อือฮึ
เอ่อ system บาง system ที่คนเซตไม่สามารถที่จะเซตให้ลงตัวได้
อือฮึ
เขาอาจจะไม่พิถีพิถันพอ
ครับ
หรือว่าลำโพงต้องอยู่ตรงเนี้ย
อา
มันไปไหนไม่ได้
ครับ
อ่าถ้าเป็นวิธีนั้นเราก็ต้องกดกำจัดความรำคาญนั้นทิ้งไป
ครับ
ซึ่งจริงๆหลักการคล้ายๆกับการ matching สายหรืออะไรเงี้ยบางคนชอบสายที่มีลักษณะฟังสบายไม่ต้องทอดไปไกล
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะหรืออย่างผมผมกับชอบแบบที่มี dynamic สดใสไม่ให้มีความเหมือนจริง
ครับ อือฮึ
อ่าพวกนี้ผมก็ต้องพยายามรักษาพลังงานของชิ้นดนตรีไว้ได้
ครับ
นะครับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าตัวรองที่เป็นตัวรองแบบเหมือนไม่ใช่โลหะ
อืม
จะเป็น damp ทั้งหมด
ครับ
หนึ่งตัวอย่างคือ Wilson Pedestal
อ
อ่านะครับผมมันเป็นเหมือนก้อนอ่า
ืม
damp มียางหุ้มก็มีอะไรตรงเนี้ย
ครับ
มันเหมือนจะ damp แต่มันไม่ได้ damp เยอะจนกระทั่งนั่นมันมีความ linear ของเสียงสูง
ครับ
สมมติว่าตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเราดูแบบรู้เลยว่าเสียงเคาะอะไรกลางวานใสเนี่ยไปไกลแน่แต่ความอิ่มเนียนของเนื้อเสียงความเป็นธรรมชาติของเนื้อเสียงอ่ะ
อืม ครับ ความโฟกัสแม่นยำ แรงกระแทกน้ำหนักเสียงอะไรเงี้ย
บางทีอาจจะแรงไป
อืม
เพราะว่ามันอาจจะไม่ linear แต่มันฟังแต่ตื่นเต้นตื่นใจแต่ขณะที่ของ
ครับ
Wilson Pedestal เนี่ย
ครับ
มันจะมีเขาเรียกความแฟลต
ครับ
มันจะทำให้กำจัดสิ่งสะท้อนสิ่งที่มันสะท้านแปลกปลอมเนี่ยออกไปจากระบบ
ครับ อืม
แล้วเราก็จะเห็นเนื้อเสียงจริงๆของมันมากขึ้น
อือฮึ
นะครับบางคนก็จะฟังแล้วมันไม่สดนะมันรู้สึกเหมือนเดิมๆ
<chuckles>
damp ไปหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
อาครับ
อ่าแต่คนที่ฟังละเอียดละเอียดอย่างฟังเพลงคลาสสิกอะที่ฟังว่าไวโอลินตัวนี้ใช่เหมือนของจริงไหมหรืออะไรเงี้ยก็จะรู้ว่า
ครับ อืมมัน ต้องไม่ล้นนะ ต้องอะไรอย่างเงี้ย อืมต้อง
นั่นน่ะคือดุลของเสียงก็อาจจะดูดีกว่า
ครับ
แน่นอน
อือฮึ
มากับราคา
ครับ
ไอ้นี่หลักพันไอ้นั่นหลักหมื่น
<laughs> อะ เราพูดถึงเขามานานแล้ว เขาคืออะไรครับ
ครับตัวนี้ครับก็จะเป็น Nordost Source Cone นะครับผมซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการ
อืม
isolate เครื่อง
ครับ
จากสภาพแวดล้อมต่างๆวิธีใช้ก็คือเราก็วางอยู่บนพื้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีเครื่องเสียงวางอยู่ข้างบน
อืม อย่างงี้ อ๋อ
นะครับผมซึ่งตัวมันเองก็จะ
ครับ
isolate แรงสั่นจากโต๊ะไม้กลวงๆ
ครับ
ใช่ไหมครับจากพื้นผิวที่อาจจะมั่นคงแล้วแต่มีเสียงที่ไม่ค่อยที่จะได้สมดุลเท่าไหร่
ครับผม
นะครับเมื่อลองด้วยตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็มักจะได้ยินเสียงที่ชัดเจนขึ้นซึ่งมันแปลกนะ
ครับ
เรานึกว่าเหล็กเนี่ยเป็นแค่เสียงสูงเดียว
อือฮึ
แต่จริงๆตัวมันอ่ะจะได้ยินเสียงขึ้นทั้งกลางต่ำแล้วก็สูง
อือฮึ
เพราะว่ามันอ่ะ isolate ก็คือกำจัดแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นได้ดี
ครับ อือฮึ
ไม่ใช่เป็นการ อี คิว
อ๋อ
ไม่ได้เป็นการแต่งเสียง
เขา เขาไม่ได้ทำหน้าที่ปรุงแต่งเสียง
ใช่
เขาไม่ได้เอาตัวของเขาเนี่ยไปปรุงแต่งเสียง เพียงแต่ว่าเขาอะต้องการลดแรงสั่นสะเทือน เพื่อให้เสียงทุกอย่างเนี่ยมันเปิดเผยมามากขึ้น
ใช่ ใช่ซึ่งตัวเขาเองอ่ะโอเคด้วยวัสดุของเขาอะไรของเขาเนี่ยอาจจะมีการเป็นเติมเสียงแต่งเสียงนิดนึง
อืม ครับ
แต่นั่นก็เกิดจากว่าด้วยวัสดุที่ใช้
อืม
นะครับแต่ว่าคุณสมบัติในการ
ครับ
isolate อ่ะ
ครับ
มันดีเยี่ยม
อืม
ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันก็เลยแบบว่าออกเป็นหลายรุ่นอย่างอันนี้เป็นรุ่น
ครับ
เอ เอส นะครับก็คืออลูมิเนียม
อา
steel
ครับ
นะครับก็คือตัวข้างบนเนี่ยอะไรพวกนี้เนี่ยเป็นตัวถังอลูมิเนียมแล้วข้างในเป็น steel ball ซึ่งรุ่นนี้
อ๋อ ครับ
ไม่มีจำหน่ายละปัจจุบันเนี่ยจะกลายเป็นรุ่น เอ ซี ก็คืออลูมิเนียมกับเซรามิกบรอนซ์
อืม
บี ซี ก็คือทองเหลืองบรอนซ์แล้วก็เซรามิกบรอนซ์และตัวท็อปสุดก็คือ
ครับ
ที ซี ก็คือตัวไทเทเนียม แล้วก็ตัวที่เป็น ceramic ball
บุคลิกเสียงก็จะแตกต่างกันไป
ใช่ถูกต้อง
อืม แล้วทีนี้เราจะใช้งานกี่ตัวดีล่ะครับ หรือว่าวางอะไรได้บ้างอะครับ
ปกติเราจะใช้งานเนี่ยวางสามตัว
อือฮึ
นะครับผมแล้วเรามักจะหาจุดที่เป็นจุด
ครับ
resonance ของเครื่องเยอะๆก่อน
อ๋อ อา
เราก็จะเห็นถ้าคุณบิยอนมาทดสอบเนี่ยเขาจะใช้วิธีการเคาะตัวเครื่องดูว่าตรงไหนเคาะแล้วมันแบบป้องป้องเยอะที่สุดเอาไปวางตรงนั้นปึ๊บ
ครับ อือฮึ อืม
อ่ามันก็จะช่วยกำจัดเสียงตรงนั้นได้
อืมครับ
ใช่ไหมฮะ บางครั้งอ่ะวางมันอาจจะไม่ตรงกลางไม่สวยไม่สมมาตรไม่ symmetry
อา
แต่ว่ามันได้ผลเพราะบางครั้งหม้อแปลงเยอะไปทางซ้าย
อา
ไอ้นี่พื้นที่ลงทางขวาน้ำหนักลงตรงนี้เยอะกว่า
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ไว้ใช้กับการเล่น
อืม
ลองดูลองตรงหม้อแปลงเป็นไงบ้างตรงนี้ลองได้ไหมอะไรก็จะเป็นความสนุกอย่างหนึ่งครับ
อา ครับ อืม ส่วนใหญ่ก็คือลองพวกเครื่องต่างๆ
ใช่
ลำโพงลองได้ไหมครับ?
ไม่ได้ครับ
ไม่เหมาะเลยใช่ไหมครับ?
ไม่เหมาะครับมันจะต้องเป็นรุ่นของ
โอเค
Nordost เรียกว่า Sawtooth
อ๋อ ครับผม
เพราะว่าการทำให้เครื่องมันถูก isolate
อือฮึ
มันยังเก่งได้นะมันยังดุกดิกได้นะ
อ๋อ แต่ลำโพงไม่ควร
แต่ลำโพงมันดุกไม่ควรจะดุกควรควรจะนิ่ง
<chuckles> ใชๆๆ
ถูก่ไหม
อ๋อมันดุ๊กดิ๊ก
อ่า
ๆ อะ ฮะ
ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นแต่ละอันก็ออกแบบมาเพื่อผลิตภัณฑ์ต่างกันครับ
ครับ อืม
อืม
ใช้งานให้เหมาะสม
ใช่ครับ
ใช้งานให้เป็น
ครับ
อุปกรณ์เสริมจึงเป็นอุปกรณ์เสริมอย่างแท้จริง
ใช่
อุปกรณ์เสริมไม่ควรทำหน้าที่เป็น Equalizer
ใช่
อืม วันนี้ขอบคุณคุณกิตมากเลยครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ